สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมคือ Amerald และนี่คือหนังสือ Plants vs Zombies Timepocalypse นะครับ ไป เราไปดูกันต่อดีกว่า สมอง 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 โอ้โห ซอมบี้เพียบเลย มัน มันสำคัญไหมเนี่ยที่ฉันต้องไม่ให้แสดงความกลัวออกมา ซอมบี้รับรู้ความกลัวได้ สมอง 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 เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ หมาหรือ ซอมบี้รับรู้สมอง หมารับรู้ความกลัว สมอง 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 เออ อืม โอ้โห ไม่แฟร์เลย ฉันไม่ได้แสดงความกลัวมาสักหน่อย นี่ไม่ใช่ความกลัวต่างหาก นี่มันคือวิ่งต่างหากเล่า ปุ๊บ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 เออ ปุ๊บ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  ฮ่าฮ่าฮ่าซอมบี้ ฉันรับรู้ความกลัวของพวกแกได้นะเว้ย ฟึง โอ้โห ยาพานะเจ๋งจริงๆ ฮ่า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  สุดยอดจริงๆ ปุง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  เน็ต เน็ต จุดก่อนจุดก่อน ฉันรู้จักเด็กผู้หญิงคนนี้ มาเร็ว ฉันเจอเพื่อนเจ๋งๆด้วย ฉันตั้งชื่อว่า เฟส ตัวนู้นก็เจฟ และนี่คือกาแฟ นักต่อยหน้า พวกเรามีพืชแล้ว สามารถสู้กับซอมบี้ได้ โดยที่ไม่มีปัญหา เออ ความจริงแล้ว มีปัญหานะ ปัญหานั้นหรือ ใช่ มีปัญหา สมอง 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 ป๊อปสมาร์ท เห็นไหม โอ้ ปัญหาจริงๆ เนทเธอโอเคหรือเปล่าเนี่ย เธอดูไม่ค่อยโอเคนะ คือ เธอรับรู้ความกลัวของฉันได้ เร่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 ฮ่าฮ่า อี เคซี่เดฟ ลุงเดฟ ลุงมาจากไหนคะเนี่ย เร่เร่เร่ เฮ้ย เอาน้ำมะนาวมาให้ด้วย อ้อ เขาพูดว่าชิ้นส่วนของเครื่องมันอยู่บนยอดพีระมิด บนยอดบนนั้นเลย เดี๋ยวก่อนนะ พวกเราเพิ่งขึ้นไปนี่ ในขณะเดียวกัน ใครสักคนหนึ่งต้องไปกับลุงเดฟไปในยุคเจ็ดสิบเพื่อชนะการประกวดการเต้นดิสโก้ เอ่อ เธอจะเลือกอะไรดีอะ การประกวดการเต้นดิสโก้ หรือว่าสู้กับซอมบี้ร้อยตัวพันตัวที่อียิปต์ เอ่อ ฉัน เนฟไม่ต้องห่วงนะ ฉันรับรู้ความกลัวของเธอได้ หลังจากนั้น โอ้โห ดิสโก้ เร่เร่เร่ เฮ้ย พูดถูกจริงๆด้วย สำหรับการเต้นประกวด โอ้ พูดถูกจริงๆ ดูนี่สิ พวกเราอยากประกวดการเต้นดิสโก้ครับ จะลงชื่อได้ที่ไหน เออ พวกเธอก็ต้องสวมสร้อยคอก่อนนะ แล้วก็ไฮไฟว์กับฉัน แพม แพม อ่า เธอได้เข้าร่วมแล้ว ในขณะเดียวกัน หนึ่งพัน ปีที่แล้ว คุ้มกันหน่อย ฉันจะไปข้างบน เออสมอง ปุ้ง ปิง ก็มาดีค่ายพวกซอมบี้ เข้ามากินได้เลยครับ ผู้เข้าแข่งขัน ดีนะเนี่ยที่พวกเขากินแพนเค้กเป็นข้าวเย็นก่อนที่จะแข่งขัน อยากรู้จังเลยว่าแพทริกทำอะไรอยู่ สมอง สมอง กิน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  ถึงเวลาแล้ว วึงวึงวึง ฮ่าเป็นไงบ้างนะ โอ้คะแนนไม่ค่อยดีเลย สมอง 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 อ่ะคนต่อไป เนททิมดี้ ดิฉันว่าเนทเจ้าเยี่ยมเธอ ดิงดิงน่าจะดูว่าเป็นยังไง ฉันนี่นะชนะการแข่งขันเพราะว่ามันคือโชคชะตาของฉัน เออ เต้นไปด้วยแล้วก็ ร้องเพลงไปด้วยนะครับ เต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่แต่ผมก็คิดว่าเขาน่าจะได้คะแนนที่ยอดเยี่ยมแน่นอน จากการตัดสินใจของพวกเรานะครับ สมอง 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 โอ้โห ฉันศึกษามานะเนี่ย คนต่อไปนะครับ เอ่อ แคฟรีดีวินทอวองทิงทองเดอะทเวลนะครับผม ฮ่าฮ่าฮ่าฟึง ฟึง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  อ๋อ เฮ้ย นี่มัน นี่มันไม่ยุติธรรมเลย การตัดสินแบบนี้ การเต้นของเขามัน มัน smooth เกินไป แต่พวกเราก็ต้องไปเก็บไอ้ชิ้นส่วนเครื่องนั้นนะ เร่อ อืม ฮึ โย่ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ เขามหัศจรรย์จริงๆ นี่คือท่าเต้นของเด็กวัด ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้ชนะ ฮ่าฮ่าฮ่าดูที่พวกเราตี หวังว่าทำดีกว่าแพทริกอีกนะเนี่ย แต่ว่า เฮ้อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ว่า ฉันได้เป็นราชินีของอียิปต์แล้ว เจ๋งจริงๆ ฉันก็ต้องรอจนกว่าเนทแล้วก็ลุงเดชจะมารับ แล้วจะทำอะไรดี อืม เฮ้ย ไอพวกซอมบี้ พวกแกอะไปสร้างรูปปั้นของฉันทีดิ บนพีระมิดนั่น วึง เอาช่างมันนะกัน รถมารับฉันแล้ว เจ๋งไปเลย ตอนนี้พวกเรามีชิ้นส่วนสามอันแล้ว แต่ว่าต้องไปตามหาต่อ ไปตามหาต่อที่ไหนดีนะ เร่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  เอ่อ ลุงเดฟบอกว่าอยากให้พวกเราออกไปข้างนอก ข้างนอกหรือ เฮ้ย นี่เราเดินทางผ่านเวลาตอนไหนเนี่ย ฟิง เอ่อ ก็ใช่นะ โปรดติดตามตอนต่อไป โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ